ณ โอกาสบัดนี้บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ ได้พากันประกอบพิธีอันเป็นสิริมงคล ได้พากันประกอบพิธีอันเป็นบุญเป็นกุศล ได้ชำระกายวาจาใจ ได้เป็นผู้เข้าถึงความสงบเข้าถึงความเป็นสิริมงคล ได้เข้าถึงปัญญาและบุญบารมีได้ปรารถนาที่จะได้อุทิศผลบุญให้กับบรรดาดวงวิญญาณที่เกี่ยวข้องให้ได้พ้นจาก ความเดือดร้อนให้หายจากความโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทเป็นการชำระหนี้สินทดแทนบุญคุณ บัดนี้สิ่งที่ได้กระทำนี้ ก็ถือเป็นคุณธรรมถือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจซึ่งมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงจะได้สร้างสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจที่เรียกว่ามโนธรรมนั้นเป็นไปได้ยากลำบากเป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะผุดโผล่ขึ้นมาจากจิตใจคนที่ไม่เคยเข้าถึงธรรม คนที่ไม่มีความรู้และคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับบุญบารมีมาในอดีตชาติเพราะความคิดทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดจากในจิตใจนั้นหลายคนยังไม่รู้ ว่าตัวเองคิดผิดคิดถูกทำใน <coughs> คิดแล้วในสิ่งนั้นเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษผิดชอบชั่วดีก็ยังไม่สามารถแยกแยะได้ ดังนั้นก็จึงทำให้มนุษย์นั้นได้ตัดสินใจทำอะไรผิดพลาดมากมายในชีวิตจบจนกระทั่งถึงได้รับวิบากได้รับผลแห่งการกระทำก็จึงได้กลับมาทบทวนว่าเป็นเพราะเราทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นผู้ขาดความคิดเรียกว่ามโนธรรมมโนใจ ธรรมก็คือธรรมะธรรมะก็คือสัจธรรมสัจธรรมก็คือมุ่งไปในคุณงามความดีที่ไม่เบียดเบียนและเป็นไปเพื่อประโยชน์เป็นไปเพื่อการพัฒนาเป็นไปเพื่อความผาสุกเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้หากไม่เกิดขึ้นไม่มีในจิตใจผู้ใดแล้วผู้นั้นก็จะต้องมีความ <coughs> ผิดพลาดในการดำรงชีวิตเพราะคิดผิดทุกสิ่งทุกอย่างก็จะต้องทำผิดพูดผิดออกมาเป็นเวรเป็นกรรมดังนั้นมโนธรรมนั้น <coughs> เป็นสิ่งที่ สำคัญสำหรับผู้ประเสริฐและเมื่อมีชีวิตอัน <coughs> มีชีวิตได้มีประสบการณ์มากขึ้นได้มีความรู้ได้มีความเข้าใจในหลักธรรมในสัจธรรมก็จะต้องเป็นบุคคลที่มีมโนธรรมมากขึ้นกว่าปกติมโนธรรมก็แบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆก็คือมโนธรรมในเรื่องของการดำรงชีวิตอยู่ในฐานะปุถุชน มโนธรรมในฐานะของผู้เข้าถึงและปรารถนาที่จะพ้นทุกข์เพราะฉะนั้นความคิดในเรื่องของธรรมะจึงออกแบ่งเป็นสองระดับระดับที่เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตในฐานะฆราวาสในฐานะการใช้ชีวิตตามปกติสาธุ <coughs> ปกติเหมือนกับ ผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่ใช้ชีวิตอยู่นั้นยังไงก็จะต้องมีคุณงามความดีเป็นเรื่องของความถูกต้องในจิตใจและจะต้องเป็นผู้ที่ไม่เบียดเบียนไม่เป็นผู้ทำร้ายทำลายคนอื่นไม่ทำร้ายทำลายตัวเองส่วนมโนธรรมของผู้ที่บำเพ็ญเพียรนั้นก็คือการพัฒนาไปสู่การกำจัดอาสวะกิเลสเป็นผู้ที่ค้นหาความเป็นจริงในจิตใจว่าสิ่งใดนั้นยังเป็นสิ่งยังค้างคางถึงไม่ได้เบียดเบียนคนอื่นถึงไม่ได้ทำผิดศีลธรรมถึงไม่ได้เป็นผู้ทำร้ายทำลายทั้งตนเองคนอื่นแต่ก็เป็นการปล่อยปละและปล่อยให้บรรดากิเลสที่ปลูกฝังยังเกาะ อยู่ในจิตใจถือว่าเป็นเรื่องที่จะต้องกำจัดเพราะฉะนั้นมโนธรรมของบรรดาผู้บำเพ็ญเพียรก็คือค้นหากิเลสที่อยู่ในตัวเองแม้กระทั่งไม่ได้ผิดศีลผิดธรรมไม่ได้เบียดเบียนผู้อื่นไม่ได้เป็นที่ <coughs> กล่าวหากล่าวโทษของบรรดามนุษย์ทั้งหลายแต่ด้วยคุณธรรมด้วยความรู้ด้วยความเข้าใจว่าหากยังมีสิ่งที่เป็นกองกิเลสค้างคาอยู่ในใจก็จะนำมาสู่ความทุกข์ก็จะนำมาสู่ความเดือดร้อนนำมาสู่ความเสียหายดังนั้นมโนธรรมก็จึงแบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆสำหรับคนที่ยังใช้ชีวิตปกติและผู้ที่ต้องการที่จะพ้นทุกข์มโนธรรมนั้นเปรียบ <coughs> มีสถานะที่บางครั้งบางคราก็อาจจะเกิดขึ้นที่เรียกว่าเป็นเสียงเรียกเสียงร้องเสียงบอกในจิตใจทุกครั้งทุกคราที่เราทำอะไรไปหรือกำลังจะทำอะไรนั้นกำลังจะเกี่ยวข้องกับสิ่งใดมโนธรรมก็จะต้องเกิดขึ้นก่อนทั้งก่อนเวลาและในขณะที่กำลังทำจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นไม่ผิดไม่พลาดหากใครก็ตามไม่มีอะไรมาเป็นตัวเตือนไม่มีอะไร ที่จะมาเป็นตัวบ่งบอกชี้นำว่าสิ่ง ไหนผิดชั่วผิดชอบชั่วดีนั้นมนุษย์ก็จะกลายเป็นผู้เดือดร้อนเสียหายโดยเฉพาะอย่างยิ่งนั้น <coughs> การเตือนเรานั้นจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นไม่ผิดพลาดและไม่เป็นผู้จะต้องเสียโอกาสและจะต้องเป็นผู้ยากลำบากทุกข์ทรมานหลายคนนั้นเมื่อทำอะไรในยามเด็กในยามหนุ่มยามสาวหรือในกาขณะที่ยังมีความพร้อมก็ขาดมโนธรรมขาดความคิดที่ถูกต้องก็จึงกลายเป็นตัดสินใจตามอารมณ์เมื่อตัดสินใจตามอารมณ์บางครั้งก็เป็นการเบียดเบียนบางครั้งก็เป็นไปตามกระแสในที่สุดก็จึงกลายเป็นผู้ที่จะต้องรับวิบากกรรมรับอุปสรรคของชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ <coughs> ได้ผิดทั้งกฎหมายและรวมทั้งถึงผิดทั้งศีลธรรมสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้เกิดความเดือดร้อนและทำให้สังคมวุ่นวายและในที่สุดก็จะเป็นการเลียนแบบกันก็จึงเป็นการทำให้ คุณธรรมทั้งหลายทั้งปวงสิ่งที่กระทำสิ่งที่เกิดในจิตใจคนนั้นก็เป็นไปด้วยความมืดบอดเป็นในด้านลบเป็นไปด้านที่จะพร้อมที่จะทำผิดพันผิดศีลผิดธรรมนั่นก็เป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องระมัดระวังเพราะสิ่งที่ใดที่ทำมาในปัจ ในอดีตหรือในปัจจุบันจะส่งผลทั้งในปัจจุบันและในอนาคตเรื่องเราก็ควรจะยุติเรื่องราวที่จะต้องเดือดร้อนในอนาคตเสียงต่างๆนั้นเสียงแห่งคุณธรรมเสียงแห่งความถูกต้องเสียงแห่งความยุติธรรมจะต้องมีอยู่ในใจของมนุษย์หลายคนก็อาจจะเป็นผู้ที่ไม่เข้าใจว่าจะเกิดขึ้นได้อย่างไรหากว่าเราพิจารณาบางคนนั้นเขาก็มีมโนธรรมมาตั้งแต่เกิดเป็นความธรรมชาติที่เรียกว่าเกิดมากับบุญกุศลเหมือนกับพวกที่มาจากชั้นพรหมชั้นสวรรค์ชั้นเทพเทวดาพวกนี้ก็จะมีมโนธรรมไม่กล้าที่จะทำผิดไม่กล้าที่จะพูดผิดไม่กล้าที่จะเบียดเบียนใครเป็นผู้มีความเกรงกลัวมาตั้งเด็กน้อยตั้งแต่บันตั้งแต่วันเกิดเพราะเป็นสิ่งที่สะสมมาในอดีตเหมือนกับพระพุทธเจ้านั้นจะไม่มีวันทำผิดเลยตั้งแต่ <coughs> วันที่เกิดเพราะเป็นผู้ระลึกไว้เสมอว่าสิ่งใดนั้นเป็นธรรมเป็นสิ่งที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนทำให้ตัวเองเดือดร้อนไม่เป็นความถูกต้องไม่เป็นความยุติธรรมสิ่งต่างๆเหล่านี้จะไม่ออกจะไม่แพร่งพรายและจะไม่เป็นผู้ที่ใช้กายวาจาและรวมถึงจิตใจนั้นเข้าทำร้ายทำลายใครไม่เป็นไปเพื่อความหลงไหลมัวเมาเพลิดเพลินเพราะฉะนั้นผู้ที่มี มโนธรรมนั้นก็จึงแบ่งออกเป็นผู้ที่มีบุญเก่าที่เรียกว่ามากับการเกิดเลยเด็กบางคนนั้นมีอุปนิสัยอุปนิสัยดีงามเป็นผู้มีความเรียบร้อยเป็นผู้มีความสัมมาคารวะเป็นผู้มีความกตัญญูเป็นผู้มีจิตใจเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แตกต่างจากเด็กหลายคนที่เกิดมาแล้วมีแต่เอาเปรียบมีแต่เอาความสุขของตนเองเป็นที่ตั้งทำลายทำลายบิดามารดาไม่สนใจไม่ใส่ใจหาความสุขใส่ตัวเป็นผู้ที่สามารถกล้าทำในสิ่งที่ผิดศีลผิดธรรมผิดวัฒนธรรมไม่มีความเกรงกลัวไม่มีความละอายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ <coughs> การแสดงออกทั้งภายนอกและการพูดจาเป็นไปด้วยความเสียหายและเป็นถือยังไม่มีความรู้สึกสำนึกไม่มีความคิดว่ามันเป็นการกระทำที่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเป็นการเสื่อมเสียทั้งบรรดาผู้คนที่เกี่ยวข้องในฐานะคนในตระกูลญาติพี่น้องแต่เอาความสุขของตนเองเพราะความอยากที่จะมีชื่อเสียงอยากที่จะมีเงินทองอยากที่จะมีได้รับการยอมรับอยากจะเด่นอยากจะดังก็จึงทำทุกสิ่งทุกอย่างที่น่าอับอายและน่าขายหน้าและที่สุดก็เสียหายใน วันเวลาผ่านไปเมื่อยามแก่ยามเฒ่าก็จะลบจะล้างสิ่งที่ได้กระทำมานั้นก็ยากลำบากดังนั้นก็จึงเป็นสิ่งที่ แตกต่างกันระหว่างเด็กที่มีแต่ความระมัดระวังมีแต่ความเกรงกลัวต่อบาปละอายต่อบาปมีแต่การทำในสิ่งที่ถูกต้องพยายามทำในสิ่งที่ดีงามเรื่องมโนธรรมนี้ก็จึงเป็นเรื่องที่หากเราทั้งหลายทั้งปวงในอนาคตที่จะต้องเกิดใหม่ก็ควรจะต้องเป็นผู้ฝึกฝนและจะต้องเป็นผู้ตั้งจิตอธิษฐานว่าชาติใดผลใดถ้าจะต้องเกิดก็ขอให้มีมโนธรรมเกิดขึ้นเป็นเหมือนเสียงเตือนเสียงเลือกเสียงบอกเสียงกล่าวเสียงห้ามไม่ให้ทำผิดให้แต่ทำในสิ่งที่ถูกต้องดีงามทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ซึ่งกันก็จึงเป็นเรื่องที่เราทั้งหลายก็ต้องมาสำรวจตรวจตาหากเรานั้นตั้งแต่เกิดมาก็ไม่ได้มีมโนธรรมที่เกิดขึ้นเลยมีแต่อารมณ์ที่เป็นไปตามความต้องการตามความยั่วยุที่ผ่านเข้ามาในชีวิตก็ถือว่าเราก็ไม่ได้มีบุญมาแต่อดีตและไม่ได้มีการพัฒนาบัดนี้เราเป็นผู้ได้เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาถึงจะไม่มีในอดีตเราก็ยังสามารถเพิ่มพูนในปัจจุบันได้เพราะมโนธรรมก็สามารถพัฒนาการได้ถึงแม้ว่าไม่เคยมีเหมือนคนยากจนไม่เคยมีเงินมีทองแต่ขยันหมั่นเพียรตั้งใจทำมาหากินเก็บออมรอมริบและก็เป็นผู้ใช้จ่ายที่ถูกต้องและเป็นผู้ทำให้สิ่งที่เป็นประโยชน์ก็สามารถกลับกลายเป็นผู้มีเงินมีทองเป็นผู้มีความมั่งคั่งร่ำรวยได้ดังนั้นมโนธรรมก็จึงเป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องเป็นผู้พัฒนาจะต้องเป็นผู้ฝังเราจะต้องเป็นผู้สร้างให้เกิดขึ้นโดยการที่เราทั้งหลายจะต้องเป็นผู้เข้าถึงความศึกษาและต้องเอาประสบการณ์ของชีวิต เอามาเป็นบทเรียนรวมกระทั่งถึงได้เข้าสนทนาได้อบรมได้เกี่ยวข้องได้ <coughs> เป็นผู้เข้าค้นหาคำตอบให้ได้เพราะอย่างไรเสีย เราอาจจะไม่มีความรู้อาจจะไม่มีความสามารถแต่บุคคลไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเราโดยตรงบิดามารดาครูบาอาจารย์ญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนฝูงที่มีมโนธรรมมีคุณธรรมอันดีงามรวมกระทั่งถึง <coughs> หลักคำสอนของพระพุทธเจ้ารวมกระทั่งถึงแนวทางแห่งการบำเพ็ญเพียรเพื่อค้นหาสัจธรรมสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นการสร้างให้เกิดขึ้นในขณะที่เรายังเป็นผู้ขาดตกบกพร่องดังนั้นมโนธรรมนั้นจึงเป็นสิ่งที่มนุษย์ควรจะต้องเกิดให้เกิดและควรจะต้องมีเป็นเครื่องประดับติดตัวมิฉะนั้นเราก็จะกลายเป็นเหมือนกับพวกบรรดาหมาแมวทั้งหลายทั้งปวงที่จะมีแต่สัญชาตญาณมีแต่อารมณ์ที่จะต้องตอบสนองไม่มีความคิดแยกแยะถูกต้องดีงามมีแต่ความปรารถนาของตนเองมีแต่ตัวเองเป็นที่ตั้งนั่นก็เป็นปุและเป็นบรรดาสรรพสัตว์ที่ยังไม่ได้รับการพัฒนาเราเป็นมนุษย์เราเป็นผู้มีความสามารถเราเป็นผู้ที่จะต้องพัฒนาและเราก็จะต้องรู้ถึงความเป็นจริงว่าบัดนี้เรานั้นอยู่ในฐานะที่จะต้องหนีจากทุกข์หนีจากอันตรายหนีจากเวรหนีจากกรรมก็จึงต้องเป็นผู้ปลูกฝังเข้าไปในจิตใจเพื่อให้เป็นสัญลักษณ์ประจำตัวและจะได้เป็นเครื่องป้องกันดังนั้น มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงหากไม่มีไม่มีความรู้ไม่เห็นโทษไม่เห็นภัยไม่เห็นอันตรายไม่เห็นสิ่งที่ได้กระทำไปจะส่งผลอย่างไรก็จะมองภาพไม่ชัดจะไม่ได้เห็นความสำคัญแต่ถ้าผู้ใดก็ตามเห็นรู้แล้วว่าหากเรานั้นมีจิตใจที่ไม่ดีมีจิตใจที่ไม่เป็นปกติมีจิตใจที่ไม่เกรงกลัวต่อบาปละอายต่อบาปเป็นผู้กล้าทำในสิ่งที่เบียดเบียนตนเองเบียดเบียนคนอื่นผลตามมาก็คือความเดือดร้อนเราจะต้องทุกข์ยากลำบากในการเป็นมนุษย์เราจะต้องทุกข์ยากลำบากทรมานแสนสาหัสในการที่จะต้องตายจากมนุษย์ซึ่งจะเป็นอบายภูมิดังนั้นมโนธรรมนั้นก็จึงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งในธรรมชาติและสิ่งที่เราสามารถพัฒนาได้ในที่สุดมโนธรรมนั้นจะต้องเป็นเครื่องประดับของมนุษย์ผู้ประเสริฐมนุษย์ผู้ใดก็ตามที่เป็นผู้ที่ สมบูรณ์เป็นผู้ที่ได้รับการยกย่องสรรเสริญก็จะต้องมีมโนธรรมติดเนื้อติดตัวการที่เราทั้งหลายจะต้องศึกษาเล่าเรียนก็ถือเป็นเรื่องสำคัญเพราะมนุษย์นี้ถือว่าเป็นผู้ที่ยังไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจการมาเกิดก็จึงเป็นเรื่องที่จะต้องศึกษาหาความรู้จะต้องพัฒนาจะต้องอบรมจะต้องเป็นผู้ ได้รับการอบรมสั่งสอนและก็ได้การฝึกฝนให้เกิดทักษะให้เกิดความ <coughs> ชำนาญเพราะผู้คนใดๆก็ตามหากไม่ได้อยู่กับการประพฤติปฏิบัติไม่ได้อยู่กับการอบรมสั่งสอนไม่ได้อยู่กับการ <coughs> ไม่ได้อยู่กับการอดกลั้นอดทนความเพียรแล้วอีกไม่นานมโนธรรมทั้งหลายทั้งปวงก็จะละลายหายไปเอาแต่ความอยากได้เอาแต่ความกลัวมาเป็นที่ตั้งทำอะไรก็ได้ขอให้พ้นจากอันตรายทำอะไรก็ได้ขอให้ได้อย่างจริงที่ปรารถนามโนธรรมก็จึงไม่เกิดขึ้นก็จึงกลายเป็นปัญหาสำหรับมนุษย์การที่เราทั้งหลายทั้งปวงจะฝึกฝนจะทำให้เกิดขึ้นได้นั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็จะต้องเป็นผู้ที่มีความสงบมีความสงบมีจิตใจจดจ่อหลายคนก็ไม่เห็นว่า อะไรจะเป็นเหตุทำให้เกิดความเข้มแข็งในจิตใจแท้ที่จริงแล้วการที่มนุษย์มีโอกาสทำสมาธิมีโอกาสจดจ่อเรื่องใดเรื่องหนึ่ง <coughs> ก็เป็นการเพิ่มพลังให้กับจิตใจให้เกิดความเข้มแข็งให้เกิดความเป็นกลางให้เกิดความมั่นคงในจิตใจเป็นผู้ไม่อ่อนแอไม่เป็นผู้ไม่หวั่นไหวอ่อนไหวไปตามกระแสจะเป็นผู้มีเหตุมีผลมีความถูกต้องมีความยุติธรรมก็เกิดจากการทำสมาธิพลังของจิตนั้นเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่มนุษย์มองไม่เห็นแต่มีมากมายหลายคนไม่เคยทำสมาธิเป็นคนที่อ่อนแอเป็นคนที่กิเลสทั้งหลายทั้งปวงสามารถที่จะชักจูงยั่วยวนให้ไปกระทำในสิ่งที่เสียหายได้มากมายแต่ถ้าเมื่อทำในความสงบทำสมาธิเจริญกรรมฐานแล้วก็ปรากฏว่าเป็นคนที่สามารถหักห้ามใจได้เป็นคนที่แยกแยะได้ไม่อ่อนไหวและไม่เป็นผู้หลงในสิ่งต่างๆที่ขาดสติขาดปัญญาการเข้าถึงสัจธรรมนั้น ก็เป็นการพัฒนาทำให้เรานั้นมีมโนธรรมเพราะสัจธรรมนั้นเป็นความจริงสัจธรรมนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความรู้แจ้งสัจธรรมนั้นเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วสัจธรรมก็คือสัจจะคือความจริงในธรรมชาติทำสิ่งใดไว้ก็จะต้องได้รับสิ่งนั้นการที่เป็นคนปล่อยเนื้อปล่อยตัวปล่อยใจและเป็นผู้หลงไหลต่ออำนาจแห่งการยั่วยุก็จะกลายเป็นผู้ที่จะต้องถูกกดถูกทับให้เป็นทาสจะต้องถูกกักขังไว้ไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นเพราะฉะนั้นสัจธรรมนั้นก็จึงเป็นเรื่องที่เราจะต้องทำให้เกิดขึ้น เมื่อเกิดขึ้นแล้วมโนธรรมก็จะตามมาจะแยกแยะในสิ่งต่างๆได้ดีเพราะมนุษย์นั้นจะไม่มีอะไรมากมายเท่ากับการ ตัดสินใจการตัดสินใจก็จึงเป็นเรื่องปัญหาสำหรับมนุษย์ที่ไม่มีมโนธรรมกล้าตัดสินใจทำในสิ่งที่ผิดทำในสิ่งที่เดือดร้อน เพราะไม่มีปัญญาและก็ไม่มีความรู้ไม่มีการพัฒนาในเรื่องของเหตุผลและเรื่องของสัจธรรมความเป็นจริงก็จึงเป็นที่มาของผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่เดือดร้อนบัดนี้เราเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติเราได้เปลี่ยนสถานะแม้ว่าจะต้องทำมาหากินในฐานะปุถุชนก็จะต้องใช้มโนธรรมอย่าได้เป็นคนคิด ร้ายคิดทำลายอย่าได้เป็นคนคิดข้อคิดคดคิดเคี้ยวคิดที่จะเอาเปรียบชาวบ้านอย่าเป็นคนที่สามารถกล้าทำผิดทำบาปผิดศีลห้าได้โดยไม่มีความละอายต่อบาปจะต้องเป็นผู้ระมัดระวังเรานั้นถึงแม้จะไม่ได้เป็นนักบวชไม่ได้อยู่ในฐานะที่อยู่ในวัดในวาเราก็สามารถที่จะบวชบวชจิตบวชใจได้ด้วยการไม่ทำในสิ่งที่จะสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นและให้กับตนเองโดยขั้นต้นก็เป็นผู้ที่ไม่เป็นผู้เบียดเบียนใครโดยศีลห้านี้จะต้องบริสุทธิ์ศีลห้าจะต้องเป็นศีลที่ใสสะอาดเป็น เครื่องประกันความเป็นมนุษย์อย่างดีงามหากว่าเราทั้งหลายทั้งปวงนั้นยังต้องมีภาระมีหน้าที่มีความเกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานก็จะต้องเป็นผู้ที่ระลึกไว้เสมอว่าถึงจะอยู่ในฐานะใดๆก็ตามเราก็ยังประพฤติปฏิบัติในแนวทางของนักบวชได้เพราะทั้งหมดนั้นก็จะเป็นผู้ที่จะต้องไม่อดโอนอ่อยไปตามอำนาจแห่งกิเลสความยั่วยุทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจะต่าง ต่างตาทางหูทางจมูกลิ้นกายใจทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นถึงไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรมแต่ก็เป็นผู้หลงไหลมัวเมาเพลิดเพลินทำให้เกิดอำนาจแห่งกองกิเลสเราก็จะต้องเป็นคนฝืนเราจะต้องเป็นคนที่หักห้ามใจตัวเองเราจะต้องเป็นคนพัฒนาสิ่งใดที่ยังไม่ได้ทำให้เกิดเป็นประโยชน์เช่นการไหว้พระสวดมนต์การบำเพ็ญเพียรถึงจะเป็นปุถุชนเป็นฆราวาสก็จะต้องจัดระเบียบจัดวินัยให้กับตนเองว่าเราจะต้องสะสมบุญบารมีหากว่าเราไม่มีโอกาสที่มาอยู่ในฐานะของผู้ที่จะบำเพ็ญ เหมือนกับนักบวชทั้งหลายทั้งปวงเราก็สามารถแบ่งปันเวลาที่มีอยู่ในชีวิตให้กับมันให้กับสิ่งที่ดีงามเพื่อจะได้เป็นประโยชน์ไม่ขาดทุนทั้งทางโลกและทางธรรมสิ่งต่างๆเหล่านี้จะต้องเกิดขึ้นในจิตใจเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจผู้คนใดๆก็ตามมีความระมัดระวังจิตใจคอยส่งกระแสคอยบอกบอกคอยมี เสียงหักห้ามไม่ให้ทำผิดเสียงส่งเสริมให้ทำแต่คุณงามความดีก็ถือเป็นมโนธรรมอันประเสริฐอันยิ่งใหญ่เราทั้งหลายทั้งปวงนั้น จะต้องมีสัญลักษณ์จะต้องมีปณิธานจะต้องมีเป้าหมายว่าจะต้องเป็นคนที่ประเสริฐจะต้องเป็นคนดีเพราะความดีเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำเป็นความดีนั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำให้เกิดเป็น เป็นสัญลักษณ์ของผู้ที่มาเกิดและผู้ที่มีปัญญามีบุญบารมีดังนั้นเราจึงต้องเป็นผู้เตือนตนเองว่าเราจะต้องเป็นคนดีบอกกล่าวกับสิ่งต่างๆนั้นให้กับคนที่เกี่ยวข้องให้พยายามทำคุณงามความดีเพราะสิ่งที่เราบอกเขานั้นก็จะเป็นการเตือนตัวเราเองไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องในฐานะเพื่อนฝูงหรือผู้ที่อยู่ในองค์กรเราก็จะต้องเป็นผู้บอกกล่าวโดยที่เรานั้นจะต้องเป็นผู้มีอุปนิสัยพฤติกรรมในทางดีในทางที่เป็นประโยชน์ในทางที่ให้เกิดความถูกต้องและดีงามนี่ก็เป็นสิ่งที่จะต้องบอกตัวเองให้ทำให้ได้และหลังจากนั้นก็พยายามที่จะสื่อสารบอกกล่าวไปยังบรรดาผู้คนที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ เพื่อให้เป็นศักดิ์ให้เป็นหลักเป็นการให้เป็นการช่วยเหลือกันเพราะถ้าสังคมใดก็ตามมีมโนธรรมที่ดีแล้วก็จะเกิดความผาสุกจะเกิดความดีงามแล้วก็จะเกิดเป็นประโยชน์เกิดความเจริญความรู้ความ เข้าใจในเรื่องของสัจธรรมนั้นเป็นสิ่งที่จะต้องขนขวายค้นคว้าหามาตลอดเวลาเพราะเรายังขาดเรื่องของปัญญาเรายังไม่มีความรู้ว่าสิ่งใดทำอย่างไรเราถึงจะกลายเป็นคนที่มีมโนธรรมอยู่ตลอดเวลามโนธรรมนั้นเป็นสิ่งสำคัญเป็นเหมือนเครื่องมือเป็นเหมือนสัญลักษณ์เป็นเหมือน โปรแกรมที่จะทำให้สิ่งต่างๆนั้นขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ถูกต้องและดีงามเรานั้นจะต้องเป็นผู้ที่นำประสบการณ์ชีวิตของเรากลับมาทบทวนให้ได้ว่าชีวิตไม่ได้ราบรื่นชีวิตไม่ได้ดีงามชีวิตไม่ได้ประสบสำเร็จเป็นเพราะเราไม่มีมโนธรรมดังนั้นเราก็จึงต้องเอาบทเรียนของชีวิตของเรานั้นก็ขึ้นมาเป็นข้อเปรียบเทียบว่าแต่นี้เป็นต้นไปนั้นเราก็จะต้องเป็นผู้ที่มีสติระลึกไว้เสมอว่าสิ่งใดๆก็ตามหากทำแล้วไม่เกิดความถูกต้องไม่ดีงามเราจะไม่ทำหากสิ่งใดก็ตามที่ถูกต้องดีงามและเราก็จะต้องเป็นผู้ทำให้ได้และต้องทำเพราะถือเป็นหน้าที่ และที่จะทำให้เราเกิดมโนธรรมมากขึ้นก็คือเรานั้นจะได้คิดถึงสิ่งที่จะได้รับเหมือนคนทำมาหากินเหมือนคนตั้งใจเก็บเงินเก็บทองก็จะต้องรู้ว่าเราจะต้องมีเงินมีทองอย่างมากมายเราจะต้องเป็นผู้มีความมั่งคั่งร่ำรวยเราจะต้องกลายเป็นเทพเป็นเทวดาเราจะกลายเป็นพรหมเราจะกลายเป็นอริยบุคคลนี่คือสิ่งที่จะได้รับไม่ใช่ว่าเราทำแล้วเราก็ไม่ได้รับอะไรเลยก็จะหมดเรี่ยวหมดแรงไม่เห็นไม่มี ขวัญไม่มีกำลังใจหากว่าเราทั้งหลายมองตามความเป็นจริงพิจารณาในสิ่งที่ด้วยเหตุด้วยผลก็จะรู้ว่าคนทำความดีนั้นในที่สุดเขาก็จะได้รับผลตอบแทนและจะเป็นผู้ที่ประสบแต่ความสุขความเจริญและเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่บรรดามนุษย์ที่มาเกิดบนโลกใบนี้จะต้องทำให้ได้เพราะเป็นหน้าที่หากใครทำไม่ได้จะต้องตกต่ำและจะต้องเดือดร้อนเสียหายดังนั้นมโนธรรมก็จึงเป็นสิ่งที่จะต้องมีอยู่ในจิตใจคนหลายคนก็อาจจะสงสัยว่ามโนธรรมนั้นนี่มีความแตกต่างกับคุณธรรมอย่างไรมโนธรรมนั้นเป็นความรู้สึกผิดชอบชั่วดีที่อยู่ในจิตใจที่อยู่ใน จิตใต้สำนึกที่คอยจะบ่งบอกว่าสิ่งไหนน่ารังเกียจสิ่งไหนควรจะสรรเสริญสิ่งไหนควรจะทำส่วนคุณธรรมนั้นคือการกระแดะการแสดงออกการกระทำออกมาไม่ว่าเป็นกายวาจาและใจเป็นการแสดงออกมาสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นผลงานออกมาจากมโนธรรมคุณธรรมก็จึงออกมาและเราจะเห็นได้บางคนนั้นมีสัมมาคารวะบางคนมีความเมตตามีความสงสารมีความเอื้ออาทรมีจิตใจที่ดีงามเป็นผู้ ผู้ที่พูดจาไพเราะเพราะพริ้งเป็นผู้ให้ขวัญให้กำลังใจให้ความรู้เป็นผู้เสียสละนี่ก็คือคุณธรรมที่ออกมาในการเป็นมนุษย์สิ่งต่างๆเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นเลยหากว่าผู้นั้นไม่มีมโนธรรมมโนธรรมก็จะเป็นตัวผลักดันให้คุณธรรมเกิดขึ้นและเราทั้งหลายก็จะต้องเป็นผู้ได้รู้ ถึง <coughs> คนที่ได้รับการสรรเสริญคนที่ได้ รับความ เชิดชูและก็ให้เกียรติและให้ความสำคัญนั้นก็เกิดจากที่เขาทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นคนมีคุณธรรมเมื่อมีคุณธรรมผลงานที่ออกมาก็จึงกลายเป็นที่ยอมรับเป็นที่น่าศรัทธาและในที่สุดเราก็ย้อนไปว่าคนจะมีคุณธรรมได้นั้นก็ต้องมีมโนธรรมมโนธรรมนั้นก็จึงเป็นหัวใจเป็นสิ่งที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างขับเคลื่อนไปได้เรานั้น หากไม่มีเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เลยเกิดขึ้นเลยทั้งคุณธรรมและมโนธรรมก็จะต้องฝึกอบรมสั่งสอนเพราะเราจะต้องเป็นผู้พัฒนาให้เกิดขึ้นให้ได้มิฉะนั้นก็จะกลายเป็นผู้ไร้คุณค่าในการมาเกิดบนโลกใบนี้สิ่งที่เราทั้งหลายจะได้พฤติปฏิบัติให้รู้ว่ามโนธรรมนั้นคือสิ่งที่จับต้องไม่ได้เป็นนามธรรมแต่คุณธรรมนั้นเป็นสิ่งที่จับต้องได้เป็นรูปธรรมเราก็จึงต้องเป็นผู้ทำกาย แสดงออกทางกายทางวาจาให้มาเป็นผลแห่งสิ่งที่จับต้องได้ในคุณงามความดีสิ่งต่างๆเหล่านี้มีผลต่อชีวิตมีผลต่อการตัดสินใจมีผลต่อการใช้ <coughs> ประโยชน์ทั้งในปัจจุบันชาติและในอนาคตบัดนี้เราทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็อาจจะมองข้ามว่ามีความจำเป็นด้วยหรือที่จะต้องคิดดีทุกเรื่องจะต้องพูดดีทุกครั้งและจะต้องเป็นผู้ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อทั้งตนเองและคนอื่นหากผู้ใดก็ตามไม่มีอุปนิสัยไม่มีความคิดไม่มีความเข้าใจในข้อนี้บุคคลประเภทนั้นก็จะไม่มีปัญญาและก็จะไม่มีโอกาสที่จะพัฒนาเพราะการที่มนุษย์จะสร้างบุญบารมีนั้นก็เกิดจากการที่จะต้องอบรมตัวเองและจะต้องเผื่อแผ่ไปยังบรรดาบุคคลและผู้คนที่เกี่ยวข้องกับในชีวิตของเรา ถึงจะไม่เคยมีในอดีตก็สามารถที่จะทำให้เกิดขึ้นในปัจจุบันได้ด้วยการฝึกอบรมและเป็นผู้ตั้งสัจจะตั้งปณิธานไว้ก็จะกลายเป็นผู้มีคุณค่าสมกับการมาเกิดโลกใบนี้เขาก็ต้อนรับคนที่มีคุณค่าคนดีคนที่จะมาพัฒนาคนที่จะมาเสียสละคนที่จะมาขัดเกลาคนที่จะทำให้ตัวเองนั้นพ้นจากอำนาจแห่งกองกิเลสถือเป็นบุคคลที่โลกใบนี้ยินดีต้อนรับให้การช่วยเหลือหากผู้ใดก็ตามมาอยู่บนโลกใบนี้แล้วทำให้สังคมเสียหายทำให้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อตนเองคนในครอบครัวหรือในสังคมก็ถือเป็นผู้มาทำร้ายทำลายโลกใบนี้บรรยากาศก็เลยเสียหายบัดนี้โลกเราก็เล่าร้อนและมีแต่ความยุคทุกข์ยากลำบากเป็นเพราะทุกตัวตนทุกคนนั้นไม่มีมโนธรรมไม่มีการแยกแยะในสิ่งที่ควรทำไม่ควรทำสิ่งใดเป็นของใครไม่ควรจะไปยื้อไม่ควรจะไปแย่งมีแต่อภัยมีแต่ความเข้าใจเห็นใจไม่ใช่เอาแต่โกรธเอาแต่แค้นเมื่อได้ถูกกระทบสิ่งใดๆมานั่นก็กลายเป็นเรื่องแห่งความเล่าร้อนบนโลกใบนี้เราก็จึงต้องเป็นมนุษย์ประเสริฐผู้ที่จะดับความร้อนด้วยทำตัวเองให้เป็นสัญลักษณ์ให้หมู่คณะให้คนที่เกี่ยวข้องในครอบครัวให้ในสังคมในองค์กรนั้นเห็นว่าเรานั้นสามารถและทุกคนสามารถทำได้ด้วยการมีความดีด้วยการทำจิตใจให้เป็นผู้ประเสริฐและพฤติกรรมที่ออกมาทางกายทางทางวาจาให้เป็นเรื่องของการเป็นประโยชน์และเรื่องของคุณธรรมศีลธรรมบัดนี้ท่านทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งแห่งการทำให้สังคมโลกใบนี้ได้เกิดความผาสุกได้เกิดความสวยงามได้เกิดความร่มเย็นได้เกิดเป็นบุญเป็นกุศลและได้เกิดเป็นสัญลักษณ์แห่งคุณงามความดีให้ ผู้คนทั้งหลายได้เชื่อว่าโลกใบนี้ยังมีมนุษย์ที่ดีไม่ใช่มีแต่มนุษย์ที่น่ากลัวมีแต่มนุษย์ที่เลวร้ายมีแต่มนุษย์ที่เห็นแก่ตัวเราอยู่ร่วมกันกับทั้งเทพเทวดาทั้งมนุษย์และบรรดาผู้ที่เป็นปีศาจที่ใช้ร่างกายของมนุษย์นั้นแอบแฝงเข้ามาดังนั้นเราจึงต้องแยกแยะด้วยการแสดงออกทั้งกายและทั้งวาจารวมกระทั่งถึงพฤติกรรมทางจิตใจอานิสงส์ผลบุญที่ท่านทั้งหลายทั้งปวงได้กระทำก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัย ได้เข้าถึงความเป็นผู้มีคุณธรรมอันสูงสุดมีมโนธรรมอันเป็นเสาหลักในจิตใจเพื่อจะพัฒนาไปสู่การเป็นเทพเป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นอริยบุคคลจนเข้าทั้งถึงเข้าสู่การเป็นพระอรหันต์พ้นทุกข์บรรลุธรรมก็เป็นบุญที่ <coughs> ประเสริฐยิ่งใหญ่บรรดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ที่เกี่ยวข้องก็จะพากันเมตตาช่วยเหลืออบรมสั่งสอนปัดเป่า <coughs> ปกป้องให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจันไรกาลกินีอุบัติเหตุอบงคลวิชาคนพาลความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูอุปสรรคมาลายให้ไปที่ยังไม่มียังไม่เป็นก็อย่าได้มีได้เป็นให้มีแต่ความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่เป็นผู้ประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกอันสูงสุดในหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมด้วยเกียรติชื่อเสียงบุญบารมีสติปัญญาโชคลาภ เงินทองรวมกระทั่งถึงเข้าถึงความสำเร็จในทางธรรมเป็นผู้มีปัญญาญาณมีดวงตาประเสริฐได้บรรลุมรรคผลนิพพาน โดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ
ยะ